กำลังตัดยางเนี่ยตัดตอนนี้ตึงได้ยินเสียงเดินตึงกันนึกว่าพอมาตึงกันว่าพอเพิ่งไม่ตึงหายก็เดินไปเลย ตึงกันเอิงเลยตึงมันยาลาด้วยหัวอยู่ไง
อืม อืม
ตึงก็เห็นสีดำสีน้ำตาลกันนึกว่าหูเลื่อม
อ๋อ
ก็เลยก็ถอยมาตึงก็มาถอยตึงยื่นเลยว่ามันเลื่อยไปตามไม่ละเลยไม่จ่ายโอ้มาเป็นเสื้อเนี่ยยอบอยู่ตอนนี้แบบนี้หมอเสื้ออยู่ไฟนี่ก็แอบแบบนี้ตึงก็ฝากถูทับมาตึงก็เจียท่าอยู่แบบนี้แต่ก็มาได้เห็นไหมเนี่ยก็พอมานี่ก็เนี่ยมาท่าติดช่วงนี้เลย
ไกลมากไกลมาก
ตอนนั้นที่เราคิดเอาโทรศัพท์ถ่ายอะค่ะเราคิดอะไรอยู่อะคะหมายถึงว่าอยากเก็บภาพ
คิดว่าถ้า
ว่าเป็นหลักฐาน
ไว้หรือว่าเป็นอะไร
ว่าเป็นหลักฐานบ่ถ้าว่าลงไปบอกใครก็คงไม่เชื่อว่าพบเสื้อก็ต้องนึกว่าเห็นได้แน่ต้องเอาไว้เป็นหลักฐานว่า
อ่า
เราได้เห็นเสื้อ คือถ้าต้องการให้เขารู้ว่าเราได้พบเสื้อ
หรือว่าถ้าเกิดเป็นอะไรไป
ซึ่งก็นึกว่าถ้าเสื้อเข้ามาครบกันนึกว่ากำลังท่าอยู่กับกองผลัดมันไม่กินแน่ <laughs> เขาได้มาเห็นว่าเสื้อครบ
อ่าใช่
คือกินได้แต่มันงานแต่ก็ไม่ใช่อันเดินไม่อันดุกดิกนะ
ตอนนั้นคือแบบจะสวดมนต์หรือนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรคือคิดไม่ออกแล้ว
คิดไม่ออก
คิดไอ้ปลดไอ้ปลดไฟไว้ก่อนเสื้อปลด
คิดอย่างเดียวไว้เสื้อเดินปนอย่างเดียวกะ แล้วก็พอว่าเสื้อเดินไป ตรงกลางทั่วแล้วก็เริ่มถอยหลังวิ่งลงเลย
คาดว่าเนี่ยมันเป็นรอยตะเข็บระหว่าง สวนยางชาวบ้านกับป่าสงวนแห่งชาติ ก็เสืออาจจะอาศัยอยู่ในเขตป่าแล้วก็ลงหากิน ตามสวนหรือว่าลงมา ไป หาสัตว์ ต่างๆ แต่เขาน่าจะกลับขึ้นไปบนป่าอีกแล้วครับ ช่วยให้ชาวบ้านพยาพันธ์ถ้า พบสัตว์อะไรต่างๆนะแจ้งผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ครับได้ประสานกับหน่วยงานอื่น ปกติแล้วสัตว์ ป่าทุกชนิด มันจะกลัวคนครับ ถ้าเรา มันไม่ตกใจหรือไม่ทำอันตรายมันจะไม่มันจะหลีกครับ เนี่ยอย่างที่น้องเขาว่านะคือเขาเห็นใกล้แต่ว่าเขายืนเฉยๆมันก็ เลี่ยงไปนะครับ
ก็คือเวลาถ้าเจอสัตว์อย่างนี้ให้เราพยายามอย่า
อย่าไปต่อสู้มันอย่าไปทำร้ายเหมือนกันครับจึงครับ ก็ระวังตัวเอง